จะพาทุกคนนะคะมากินแกงกะหรี่ แกงกะหรี่เทพ
อร่อยเทพ โคตรนุ่ม
สวัสดีเจ้า ต้อนรับเข้าสู่ VLOG แอ่วเจียงใหม่นะเจ้า ก็วันนี้นะเจ้าจะพาทุกคนนะคะ มากินแกงกะหรี่ที่เรียกได้ว่าเป็นแกงกะหรี่แบบ แกงกะหรี่เทพ
อร่อยเทพโคตรพ่อโคตรแม่
จริง เพราะว่าเรามีโอกาสจริงๆ เราเคยกินเมื่อประมาณเกือบเกือบสิบปีที่แล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็เมื่อประมาณไม่กี่เดือนที่แล้วก็มากินอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มันก็อร่อยมาก
คือเราเพิ่งเคยมากินครั้งแรกเราก็เห็นรีวิวว่าอร่อยแต่ว่ารอคิวนานแล้วก็มาลองกินอร่อยจริงรู้สึกว่าเนื้อมันนุ่มมากจนงงว่าเฮ้ยทำไมแม่งนุ่มได้ขนาดนี้วะ
มันคือดีมาก
เออ
แต่ครั้งที่แล้วรอประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปาป้าเคอรี่นะคะ เป็นร้านลับที่ดังนะ เพราะว่ามากี่ครั้งก็จะคิวแบบยาว ก็คือจะต้องรอประมาณหนึ่งแล้วเขาก็ไม่รับจองนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง walk in เข้ามาแล้วก็รอนะคะ ว่าจะได้กินเมื่อไหร่นั่นเอง
คราวที่แล้วมารอคิวสองชั่วโมงวันนี้เราลงเครื่องบ่ายสองโมงก็เลยมากินตอนสี่โมงมีคนนั่งแต่ไม่มีคนต่อคิว
กินอยู่ข้างใน ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาแบบไม่ต้องรอนานมากก็คือมาในช่วงที่ไม่ใช่ช่วงทานอาหารนะคะเที่ยงอะไรเงี้ยก็จะแบบ prime time นิดนึงก็อาจจะต้องรอนาน แล้วก็วันนี้เราไม่ได้อยู่กันแค่สองคนนะคะเพราะว่าเราอยู่กับน้องเบลกับลอล่าด้วยเบลคือเพื่อนสนิทเป็นสิบปีแล้วนะคะก็คือมาเชียงใหม่ทีไรก็ต้องเจอนะคะ
เบลคือใครครับ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม
เป็นสาวเชียงใหม่
่
ลอล่าเป็นสาวเชียงใหม่นะเพราะว่าลอล่าเกิดที่เชียงใหม่นะคะมองไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยเออ
อ่ะไปเข้าดีกว่า
หิวไปดีกว่าไป
สวัสดีเจ้าของร้านครับ
สวัสดีพี่เอ๋ค่ะ จริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่ามาที่นี่นะคะแล้วถ้าสมมุติว่ามีคิวเยอะอะไรเงี้ยจะเป็นการรอคิวแบบสอง step นะคะ step แรกคือเราจะรอนอกร้านก่อนพอสักพักหนึ่งคนเริ่มแบบว่าเหมือนลุกๆไปบ้างอะไรเงี้ยจะเป็น step ที่สองคือการนั่งรอตรงนี้คือหลังคนกินนะคะเพื่อกดดันคนกินว่ารีบลุกได้แล้วเพราะฉันอะหิวมากแล้วต้องมานั่งดมกลิ่นแกงกะหรี่ที่หอมมากนะคะแต่วันนี้โชคดีมากก็คือไม่มีคิวนะคะรู้สึกแบบเป็นบุญมาก ไปแอบอ่านในเน็ตมาก็คือพี่เอเนี่ยบินไปเรียนการทำแกงกะหรี่ที่โอซาก้ามาเลยนะคะแบบบินไปไกลถึงที่นู่นเลยแล้วก็เหมือนแกงกะหรี่ในแต่ละเมืองอะก็จะเหมือนแบบสูตรก็จะไม่เหมือนกันวิธีทำไม่เหมือนกันแต่ของพี่เอเนี่ยจะเป็นเหมือนสูตรต้นตำรับมาจากโอซาก้าประมาณนี้แล้วพี่เอก็เอามาปรับสูตรความหิวตอนนี้ให้เท่าไหร่คะ
ไปเลยพี่
เต็มสิบกำลังงงว่าสิบอะไร สิบเต็มหนึ่ง เขาตักข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้พี่โจก็กำลังถ่ายอย่างขยันขันแข็ง เขาจะเดินแบบว่าเขาจะตักข้าวมาก่อน แล้วเขาจะถามเราว่าข้าวประมาณนี้โอเคไหมคะอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะได้แบบไม่กินเหลือ อืมสำหรับใครที่แบบกินข้าวน้อยหรือแบบอยากได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย จานนี้ของดิฉันนะคะ ก็คือจะเป็นแกงกะหรี่หมูทอดนะคะ แล้วก็จะมีโคโรเกะกุ้งนะคะ มีอันนี้คือเราอ่านคือครั้งที่แล้วไม่ได้สั่ง ครั้งนี้ก็คือแบบไปหาอ่านในเน็ตมากขึ้น เพื่อแบบอยากจะทำความเข้าใจร้านมากขึ้น แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยอันที่คนแบบเถียงกันว่าอร่อยมากก็คือเจ้าตัวมะเขือม่วงอันนี้ที่แบบว่าไม่ควรพลาดประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มชีสแล้วก็เพิ่มไข่ ไข่อยู่ไหน
ไข่นี่ไงสีแดงๆเนี่ยเป็นไข่ดิบแล้วก็ราดน้ำราดไปแล้วก็คือผสมไปแล้ว
ใช่ตะกี้พี่เอ๋หันมาถามมาว่าเอาไข่ออร์แกนิกไหมไข่ดิบไหม แล้วก็แบบตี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 กับน้ำซุปอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะพี่จัดมาเลย อืม
ไหนดูของเราล่าดิ
อืมยอดไปเลย
สุดปัง
โห
ล้นล้นเลย
ของพี่โจก็คือแบบสุดๆไปเลยค่ะ
เขาก็กลัวเราไม่อิ่มแหละพอคราวที่แล้วก็แบบขอข้าวเพิ่มอะไรเงี้ยคราวนี้เขาก็เลยจัดให้แบบว่าแน่นๆเลยของเราเป็นเนื้อย่าง
เนื้อย่าง
กับลิ้นลิ้นวัว โคตรนุ่ม งงอ่ะเขาต้องเคี่ยวนานแค่ไหนวะเดี๋ยวเขามาถามเขาหน่อย อยากรู้ครับ
ว่า
น้ำหมูกับน้ำเนื้อเหมือนกันไหมพี่เพราะว่าอย่างโคโค่นี่ไม่เหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันเป็นน้ำไก่
อ๋อมันเป็นน้ำของไก่อ๋อ
ถ้าเป็นคนเป็นเกาต์ก็อาจจะเจ็บข้อไปนิดหน่อย
เออ โอ้ยเอ็นดูทำไมพี่เอ๋ถึงต้องแบบไปเรียนถึงโอซาก้า นี่ไปแอบอ่านในเน็ตมา
เพราะว่าอยากเปิดสาขาร้านที่กรุงเทพอยากร้านที่โอซาก้าอยากเปิดสาขาเราก็เลยเป็นนักเรียน
เขาหุ้นกับเราไหม
เขาหุ้นกับเราไหม
ไม่หุ้นไม่หุ้นไม่หุ้นเขาให้เราเรียนฟรี
โอ้เหรอ
อืม มัตสึโมโตะสั่ง เป็นคนสอนคนตัวเล็กๆอืม
อือหือ
อย่างนี้เขาทำอร่อยกว่าพี่อีกป่ะ
ตอนนี้เขาเผ็ดเผ็ดกว่าเราอีกทุกครั้งไปกินก็จะ
เหมือนกันเปล่า
รู้สึกตื่นเต้น
อือหือได้รสชาติใหม่ๆทุกรอบ
อ่า ใช่ใช่ใช่ แล้วเราก็เอาแกงเราไปด้วยเราก็ carry pack freeze ไปแล้วก็ให้เขากิน
ให้เขาชิมมาเหรอ เฮ้ย
ใช่แต่เขาไม่รู้ว่าเราทอดผักยังไง
ที่นู้นเขาไม่ทอดผักกันเหรอคะ
เขาไม่ทอดผักกัน
อ๋อเหรอ
เขาทำแค่แกงกะหรี่นี่ไง
ใช่เขาก็ผักสดวางผัดผัดผัดวางแกงกะหรี่ราดอะไรเงี้ยแต่เราทอดผัก
อืม แต่อร่อยนะ เนี่ย น้องคนเนี้ย อร่อยมาก มันแบบกรุบกรอบเค็มๆหน่อยๆ
อยากให้มันมี texture ไงข้าวนุ่ม
อือฮึ
แกงเปียกผักกรอบ อ่าแล้วก็ผักดองก็หวานก็ตัดตัดกันหมด
อืม การทำอาหารมันคือศิลปะอยู่ที่การนำเสนอว่าอยากจะนำเสนออย่างไร
เอาจริงถ้าส้มกินเนื้อจะอร่อยกว่านี้
ไม่บางทีที่เราไม่กินเนื้อเพราะว่าเรากินเนื้อแล้วเรารู้สึกว่าเนื้อไม่อร่อยไงเพราะฉะนั้นเราชอบกินหมูแปลว่าหมูนี่คืออร่อยแล้วของเราเทียบกันไม่ได้พี่โจ๊ก กินอิ่มแล้วนะคะ เราจะมาเดินย่อยกันที่ไหนคะน้องเบล
อ่างแก้วมอชอค่ะ
อ่างแก้วคนมาทำอะไรกันคะ
มาเดินเล่น
เดินเล่นนะคะ
เล่นกับน้องหมาข้างล่าง
เออ คนเยอะมากเลยแต่ว่าชิลมาก
คนเยอะมาก เดี๋ยวยังไงก็ฝากทีมงาน
เบลอหน้าคนหน่อย
อ่าลบคนออกจากเฟรมให้ด้วยนะครับ
<laughs> เนี่ยก็จะมาเดินชมบรรยากาศธรรมชาติกันนะคะ เพราะว่าในกรุงเทพอ่ะ ด้วยความที่บ้านเรามันไม่มีสวนอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะ ก็เลยต้องมาหาเดินอะไรแบบนี้ที่เชียงใหม่ ที่นี่เห็นเขาว่าผีดุ
มา
แม่นก่อกลางคืนนี้แบบ
ทั้งมชอ
เออใช่ คือทั้งมอชอก็คือผีดุเวอร์เด็กชายพี่ภูครับ สวัสดีครับ ผู้อยากเป็นยูทูบเบอร์ไหมครับ ไม่อยากอะครับ พี่ภูอยากเป็นอะไรครับโตมา ไม่เป็นไรเลย เอาแล้วแม่ ก็เจอเพื่อน แล้วก็เจอหลานที่เป็นลูกเพื่อน แล้วก็ทุกครั้งที่เจอกันต้องทำความรู้จักกันใหม่นะคะ รู้ไหมว่าตี้ส้มเหนื่อยมากเลยอะพี่ภู ต้องทำความรู้จักกันใหม่อีกแล้วเหรอ Good morning ค่ะทุกคน เช้าวันที่สองที่เชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ตอนกลางคืนมีเล่นคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็กลางวันนี้เราก็จะไปเที่ยวเล่นเตร็ดเตร่แล้วก็จะพาลอล่าไปรำลึกความหลังนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่เรายังอยู่เชียงใหม่กันอยู่นั้นนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยพ่อของเราจะพาเราไปกินบุฟเฟ่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแบบทุกอาทิตย์ย้ำว่าทุกอาทิตย์นะคะ ลอง search หาดูว่าโรงแรมยังอยู่ไหม ยังคงมีบุฟเฟ่แบบนั้นอยู่หรือเปล่านะคะ ซึ่งเขายังอยู่นะคะโรงแรมเราสวยมากเลย เราอยู่โรงแรมชื่อว่าวิรันดานะคะ ก็จะมีความแบบเฮ้ยเมืองเมืองอะเมืองเมืองไม่ใช่หมายถึงแบบในเมืองแต่หมายถึงว่ามีความแบบเจียงใหม่เจ้าล้านนาสมัยก่อนอีนี่ดูกำแพงเขาทำแบบว่ากำแพงให้ดูเป็นเหมือนแบบคูเมืองอะไรเงี้ย มีคนมารับแล้วน้องเบลไปเดินทางกันดีกว่า ตอนเด็กๆก็คืออาหารจะเยอะมากนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเหลือน้อยมากเลย ไม่ได้ไม่ได้มีแบบชนิดเยอะเมื่อก่อนนี่คือแบบว่า มีเป็นอาหารนานาชาติใดๆ ตอนนี้คือเหมือนแบบว่ากลายเป็นอาหารไทยอย่างเดียวแล้วนะคะ
ดูแบบว่า
ดูเป็น
เหมือนให้
อาหารเช้า
ให้ผู้ใหญ่มา
มาร้องเพลง
ร้องเพลงมากกว่า
ไม่เหมือนตอนเด็กเลย
ไม่เหมือนเลยครับไม่เหมือน
เบลผู้เคยผู้เคยมากินด้วยอยู่บางครั้ง
กำลังงงๆอยู่ว่าฮะ
เหลือเท่านี้เองอะ
เหลือเท่านี้เองเหรอ
เมื่อก่อนมีติ่มซำด้วย เบลบอกว่าติ่มซำก็ไม่มีแล้วเอาออกไปแล้วทุกอย่าง เรียกว่ามาลำลึกความหลังละกัน เออ
เบลไปถามมาละสรุปแล้วเขาไม่มีแล้วนะบุฟเฟ่อะวันนี้มีงานพอดีเว้ยเขาก็เลยให้เรามากินมันมาร่วมโต๊ะกับเขาเลย
จริงปะเนี่ย
คือคือเป็นเหมือนแบบว่าอันนี้เหมือนเขาจัดงานภายในเลยอะความรู้สึกอย่างนั้นอะ
ไม่แต่คือเมื่อวานเราโทรมาถามแล้วเว้ยว่าบุฟเฟ่ยังมีอยู่ไหมคะเขาก็บอกว่ายังมีเขาก็เลยเอาเรามาตรงนี้ไงแต่เขาก็ถามนะว่าอันนี้มาจัดงานอะไรหรือเปล่าคะบอกไม่ได้มาจัดงานค่ะมากินกันแค่สี่คนเขาบอกได้ค่ะ
โคตรฮาครับ
แปลว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่มีงานอ่ะก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มากิน เดี๋ยวกลับดีกว่า สรุปนะคะก็หลังจากที่เบลไปถามเขานั่นนี่ก็เลยบอกว่าทำไมตอนที่เราโทรมาจองไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าว่ามันไม่มีบุฟเฟ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบว่าต้องขอโทษด้วยนะครับเขาก็เลยลดราคาให้เหลือคนละสองร้อยห้าสิบบาทสรุปสรุปก็คือตกสิริรวมแล้วก็จ่ายกันไปสี่คน หนึ่งพัน บาทนะคะกับอาหารมื้อเมื่อกี้นะคะแล้วก็กินกันแบบงงๆแล้วก็คุณลุงคุณป้าที่เขาจัดงานอยู่ก่อนแล้วเขาก็มองเราแบบงงๆว่าเรานี่คือลูกหลานใครอะไรยังไงทำไมมาร่วมกินข้าวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยงงมากเลยแม่สรุปก็คือที่โรงแรมนี้ไม่มีบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะก็คือบังเอิญมาดันโทรมาจองในวันที่เขาจะมีจัดงานพอดีเขาก็เลยเอาเรามารวมด้วยนะคะ งงอ่ะณตอนนี้เราก็เลยจะไปสถานที่ต่อไปก็คือไปหากาแฟกินแล้วนะคะ ของที่สั่งมาแล้วอุ๊ยมาพร้อมแดดเลยแดดก็มาด้วย Nitro Orange โหแดดอยู่ดีๆก็คือแดดมาตอนแรกยังไม่มีแดดเลยเอาคอมมาทำงานด้วยนะขยันโคตรเลยอร่อยไหมสั่งให้โอเคไหม
ใช่ได้เป็นกาแฟด้วยปะ
กาแฟด้วยช็อกโกแลตด้วย
เออ
คุณน้องเบลกินอะไรอะคะโคตรแบบ Japanese เลยอะค่ะโอ้ยอยู่ญี่ปุ่นนะก็อีกอันหนึ่งที่สั่งก็จะเป็นชีสเค้กหน้าไหม้แล้วก็
ชาเขียวร้อนนะคะ
Monster Cake คือแดดแรงมากเวอร์ฮัลโหล อุ๊ยเราเจอใครคนหนึ่ง เราเจอคุณแพร is hungry นะคะ
เป็นการมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
แม่อยากเจอพี่แพรให้ไปร้านอาหารที่ไหนก็ได้จังหวัดอื่นๆที่ไม่ใช่กรุงเทพ
เกลียดใช่
โอกาสเจอจะสูงกว่าเจอกันที่กรุงเทพ
เพราะว่าคราวที่แล้วเจอกันที่ภูเก็ต แล้วครั้งนี้ก็คือเจอกันที่เชียงใหม่
ใช่ ถูกต้อง
ติ๊กตอกไป
ฝากติดตามด้วยนะคะ แพร is hungry ค่ะ
ดีมากเออ ได้เวลากลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะคะได้เวลา กลับบ้านก็เป็นการเที่ยวเชียงใหม่แบบสเพเหระไม่ได้มีจุดหมายอะไรมากมายแต่ว่าเรียกว่าสบายจิตสบายใจแล้วก็ทำงานสนุกมากเลยนะคะเมื่อคืนก็เอาไว้ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะแล้วแบบว่า คราวหน้าอยากให้เที่ยวแบบนี้อีกไหมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย เงือบ